สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ แนะนำตัวนะครับชื่อสั้นชื่อเล่นชื่อบอสนะครับสศกรนิตาคำนะครับผมสาขาสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับผม
สวัสดีครับผมณัฐวุฒิดำรงศิริภักดีชื่อแม็กซ์นะครับผมสาขาสถาปัตยกรรมเดียวกันราชภัฏพระนครครับผม
สวัสดีครับผมณัฐพลอยู่พุ่มครับชื่อเต้ยนะครับสาขาสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเหมือนกันครับ
โอเคสำหรับคำถามแรกเนาะเรื่องของความพร้อมในการเตรียมตัวรับปริญญา เบื้องต้นเราเริ่มจากการ ดูข้อมูลในเว็บของทางมหาลัยที่จัดเตรียมให้เนาะซึ่งก็ รายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็เราก็เลยเอาปัญหาตรงเนี้ย <laughs> มาถามกันดีกว่าเฮ้ยมีเตรียมอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็ ลำดับถัดมาก็คือ ก็ไล่เตรียมอุปกรณ์เลยตั้งแต่ชุดคุยเสื้อสูทรอง ถุงเท้าเนคไทคัชชูอะไรก็แล้วแต่ ให้เตรียมพร้อม หลังจากนั้นปุ๊บพอเข้าสู่วันซ้อมย่อยเราก็อาจจะลองใส่ที่เราเตรียมมาเนี้ยแล้วก็ไปเสนอตัวให้กับทางคนที่ฝึกซ้อมเราอะครับว่า ถูกต้องไหมแล้วพอทุกอย่างเข้าเสร็จสรรพปุ๊บวันนี้เราก็ ยืดอกเต็มที่เลยมารับในวันนี้โดยเฉพาะเลยครับผม โอเคสำหรับพวกเราเนาะ สถาปัตยกรรมราชภัฏพระนครนะครับก็ ต้องบอกก่อนสถาปัตย์มันเรียน5ปีก็เป็น5ปีที่ รู้สึกแบบมี story นะมีเรื่องราว ส่วนตัวผมรู้สึกทั้งสนุกทั้ง เศร้า ทั้ง ใช้คำว่าอะไรดี เป็น5ปีที่มีความหมายมากเนาะคุณแม็กว่าไงบ้าง5ปีที่ผ่านมา
มันก็มีความสุขครับผมในทั้งการเรียนทั้งเพื่อนทั้งการใช้ชีวิตต่างๆมันสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพในอาชีพที่เราต้องการได้ครับผม
คุณเต้ยว่าไงบ้าง นิดนึงนิดนึง
ก็ สนุกดีครับเป็นการที่ เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับหลาย ๆ คน เพราะว่าการเรียนสถาปัตยกรรมอะเนาะมันคือการที่ทุกคนต้องเหมือนมานั่งทำงานร่วมๆกันในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับก็คือได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นมากกว่าการที่เราไปอยู่กับตัวเองครับ
ครับโอเคก็สำหรับพวกเราเนาะก็สิ่งอื่นที่ไม่พ้นเลยก็คือ ขอบพระคุณเนาะคณาจารย์นะครับสถาปัตยกรรมราชภัฏนครก็คือเติบโตมาเพราะพวกท่านตลอด 5 ปีนี้ครับผมก็ฝาก ข้อความนี้ถึง บรรดาคณาจารย์ของพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ